สวัสดีจ้า สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง Channel นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองห้าหกแปด ตอนบ่ายบ่ายสองครึ่งแล้วเนาะค่ะ บ่ายสองครึ่งเกือบจะบ่ายสามนะคะ เอฟ ซี แม่น้องคำแพงก็จะมาทำคลิปตามแนวทางนะคะ เลขล็อกกองสลาก ชุดบนชุดล่าง เอ่อ แล้วก็มีเลขล็อกกทมด้วยเนาะค่ะ มาฝากมาตอน เอฟ ซี ทางช่องแม่เพ็ญอ่า เห็นพี่พหัสเพิ่นลงคลิปแล้ว แต่ว่ามี เอฟ ซี แม่น้องคำแพงขอมาหลาย แม่เพ็ญก็จะได้ทำคลิปลงให้ลงให้เพิ่มเติมอีกนะคะ เนาะเพื่อว่า เอฟ ซี ทางช่องของพี่พหัสเพิ่นบ่เห็น ก็จะได้เห็นอยู่ในช่องแม่น้องคำแพงจังซี่นะเนาะค่ะ เอฟ ซี อย่าว่าแม่น้องคำแพงเอาตามของเพิ่นมาลงล้อเลียนเด้อบ่แม่นเด้อนะคะ แม่เพ็ญก็เอาใจ เอฟ ซี นะคะ อยู่หน้าบ้านเนาะกล้วยไม้สวยๆงามๆค่ะ ไม่ได้ซ่อมใบตะกบออกเลย มันปกกล้วยไม้เบิดเนาะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะพา เอฟ ซี ทั้งช่องไปเบิ่งตัวเลขแนวทางเนาะ จะมีเลขล็อกกทมชุดบน ชุดล่างบนอย่างเดียวล่างอย่างเดียว แล้วก็มีเลขล็อกกทมนะคะ บนล่างเนาะ แล้วก็เลขล็อกล่างอย่างเดียวนะคะ มีสามแนวทางนะคะ อยู่ในนี้ในคลิปนี้แม่เพนฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อยู่หน้าบ้านเนาะแม่เพนก็ปลูกใบเตยปลูกนั่นปลูกนี่ทิมไว้แล้วค่ะพอได้เก็บใส่เนาะเวลาอยากใส่ก็จะได้เอาง่ายๆนะคะ อยู่ตรงหน้าก็เตรียมปลูกผักกาดผักอีหยังนี่แหละหว่านเบี้ยผักไว้แล้วเนาะมื้อเช้าล้างพื้นเฮ็ดงานมื้อเช้าเฮ็ดงานบ้าน จนฮอดเที่ยงพอดีค่ะ เที่ยงกักเนาะค่ะ หน้าบ้านก็ล้างเรียบร้อยแล้ว มื้อใดก็ว่ามื้อใดสิเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อมื้อนี้เลยขอสละเวลาเนาะเฮ็ดงานบ้านสักมื้อเด้อนะว่าอันจ้างคนอื่นเพิ่นมาเฮ็ดให้ก็แบบบ่ถูกใจแหมแบบบ่คือคือเฮ็ดก็คือบ่เฮ็ดนี่แหมก็เลย ก็เลยว่าเออเฮ็ดเอาจักมื้อเบิ่งนะแม่เพ็ญส่วนมากแม่เพ็ญก็มักเฮ็ดเอาแต่ว่าตื่นมาแม่น้องคำแพงก็เฮ็ดอันเล็กๆน้อยๆนะคะ ส่วนมากถูบ้านเช็ดกระจกกระจกก็จะได้จ้างเรือนบ่ใหญ่แต่ว่าเนาะเราบ่มีเวลานะคะ เอฟ ซี บ่แม่นเราบ่อยากเฮ็ดนะคะ อันนี้เป็นรถใหม่นะคะ รถใหม่ของแม่ อ่าเพิ่นออกให้น้องแป้งเนาะไว้ใช้ให้น้องแป้งลูกเดือนสกาวนะคะ ออกมาได้สองสามมื้อนี้แล้วเนาะแต่ว่าเป็นรถมือสองดอกค่ะ แต่พอได้ให้หลานได้ขับบ่ได้มอเตอร์ไซค์มันแดดร้อนนะคะ แต่ว่าก็บ่ได้ไปใส่ไกลดอกเนาะเอาไว้นำบ้านเฮานี่แหละแล่นนำบ้านเฮานี่แหละเด็กน้อยเขา แปดเก้าหมื่นหนึ่งเนาะค่ะ เอฟ ซี ก็เป็นตาเอาดีกว่าซื้อมอเตอร์ไซค์อยู่ดอกเนาะค่ะนี่เนาะมอเตอร์ไซค์ตากแดดตากลมเด้เนาะมอเตอร์ไซค์ก็คันละแสนกว่าพุ่นเด้อถ้าว่าแนวดีๆเนาะค่ะ เอฟ ซี สี่สองสี่เจ็ดเอ้ามื้อนั้นคือคือเปลี่ยนทะเบียนแล้ว สี่สองสี่เจ็ดคือเปลี่ยนทะเบียนไว้แทนเนาะสี่สองสี่เจ็ดนะคะเมื่อนั้นคือเห็นเป็นอันเก้าสองสองสองเก้าสองสองเนาะเออแม่นสองเก้าเก้าสองสองบ่ค่ะ เอฟ ซี มื้อนั้นแม่เพ่นเห็นเป็นป้ายทะเบียนแบบนั้นเด้นี่นี่คือเปลี่ยนพี่พหัสไปใส่ละคุณพหัสคุณพหัสครับคุณพหัสครับอยู่ใส่ละคะบ่เห็นแล้วในบ้านก็บ่ได้ใหญ่ดอกเรือนหลังเดียวห้องเดียวดอกแม่เพ่นก็เฮ็ดงานลงคลิปตื่นมาก็เขียนงานเฮ็ดงานเนาะก็หลายอย่างนั่นล่ะเดี๋ยวแม่เพ่นจะเอาไปให้เบิ่งนะคะนี่อยู่นี่เนาะพี่พหัสเพิ่นสั่งไว้นี้มาเอาเลขล็อกกทมก่อนนะคะวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกแปดนะคะอันนี้เป็นเลขล็อกกทมล่างอย่างเดียวให้มางวดนี้วิ่งห้าเม็ดเดียวจับคู่ห้าสองกับห้าหกนะคะเนาะเลขล็อกกทมจากช่องพหัส Channel นะคะขอมาลงแนวทางช่องน้องคำแพง Channel เด้อเนาะเพราะว่ามี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง Channel ขอมาเนาะแม่เพ่นก็เลยเอามาลงให้เนาะอ่ะอันนี้เป็นเลขล็อกกองสลากเออเลขล็อกกทมนะคะเลขล็อกกทมล่างอย่างเดียวเนาะให้วิ่งห้าเม็ดเดียวค่ะจับคู่ห้าสองกับห้าหกนะคะกลับมาเบิ่งบัดนี้เลขล็อกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลขล็อกกทมอีกชุดหนึ่งก่อนเนาะอยู่ไหนเอ่ยแม่เพ่นจะเฮ็ดเป็นระเบียบให้อ่านี่ค่ะอันนี้เป็นเลขล็อกกทมชุดบนนะคะบนอย่างเดียวเนาะวิ่งลูดศูนย์เม็ดเดียวนะคะส่วนชุดสองตัวบนก็คือศูนย์สามกับศูนย์สี่นะคะนี่ค่ะอันนี้ชุดบนเลขล็อกกทมเนาะบนอย่างเดียววิ่งลูดศูนย์เม็ดเดียวจับคู่ศูนย์สามกับศูนย์สี่นะคะอ่ะแคปหน้าจอชุดบนชุดล่างไว้เด้อนี่ค่ะอ่าอันนี้เป็นเลขล็อกกทมเนาะค่ะชุดบนและชุดล่างนะคะนี่ค่ะ แคปหน้าจอได้หรือยังคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ถ้าได้แล้วไปต่อกันเนาะ มาเบิ่งเลขล็อกกองสลากทีนี้ อันนี้เนี่ย อ๋อ อันนี้กระดาษเปล่าค่ะ มา มาเบิ่งเลขล็อกกองสลาก อันนี้บนล่างนะคะ เลขล็อกกองสลากให้มาเม็ดเดียววิ่งลูดบนล่างศูนย์นะคะ ก็จับชุดสามตัวเม็ดเดียว เก้าศูนย์สี่ ตัดเล่นด้วยก็จะมี จะมี เก้าศูนย์ เก้าสี่ และ ศูนย์สี่ แมนบอค่ะ เอฟ ซี เนาะ ถ้า ศูนย์สี่ ก็มาตรงกับเลขชุดบนของเลขล็อกกทมเนอะอาจารย์ เอฟ ซี เนาะ นี่ค่ะ เนาะ กทม เลขล็อกกทม มาวิ่งศูนย์เหมือนกันชนกันที่ศูนย์ จับคู่ชนกันที่ศูนย์สี่นะคะ ถ้าเลขล็อกกองสลากตัดเล่นก็จะเป็น เก้าศูนย์ กับ เก้าสี่ และ ศูนย์สี่ ได้สามคู่เนาะ แต่ว่าเป็นบนล่างเด้อค่ะของเลขล็อกกองสลาก ส่วนเลขล็อกกทมเป็นชุดบนอย่างเดียวนะคะ อ่า พิจารณาเอาเนาะ แม่เพ่นก็เอามาเทียบให้เบิ่งแล้วค่ะ ไปเบิ่งเลขล็อกล่างอย่างเดียวนะคะ เลขสั่งล็อกล่าง นี่ค่ะ เลขสั่งล็อกล่างนะคะ เอฟ ซี เอา อันนี้งวดวันที่หนึ่ง อ๋อ ตัวเก้านะคะ แปดเจ็ด งวดที่แล้วยังยังบ่ทันมาเนาะค่ะ เลขสั่งล็อกล่างยังบ่ทันมา อันนี้งวดที่แล้วนะคะ ไอ้พาด เลขนี้ยังบ่มาแม่นบ่
อะไร บอ
อ๋อ มามือเลขออกบ่
ประมาณเนี่ยละ
อ๋อ อันนี้มามือเลขออกเนาะ อ่ะ ผู้ใดอยากได้ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกด้วยเด้อ แม่เพ่นจะตามให้เนาะ ตามกับพี่พหัสเนี่ยล่ะ ให้กับ เอฟ ซี ทั้งช่องได้เอาไปเป็นแนวทางกันนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นเลขสั่งล็อกล่างงวดที่แล้ว แปดเจ็ด เข้าตรงๆนะคะ งวดนี้รอลุ้นกันค่ะว่าจะได้ตัวใดเนาะ อันนี้เลขล็อกกองสลากได้มาศูนย์เม็ดเดียวบนล่างแม่นบอกพี่พหัส
ไม่รู้
เอา
ให้มาแบบนั้นไง
ให้มาแบบนี้ก็เป็นบนล่างนั่นแหละเนาะ สามตัวเก้าศูนย์สี่
หมูตัวเดียว
ตัดเล่นด้วยเด้อค่ะ เอฟ ซี เนาะ บนล่าง ส่วนเลขล็อกกทมมาศูนย์ ศูนย์บนนะคะ ศูนย์บนเม็ดเดียว
สตาร์เฮา
นะคะ ก็ตรงกันที่ศูนย์ แล้วก็จับคู่ก็ถ้าจับคู่ก็ตรงกันที่ศูนย์สี่นะคะ เนาะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นแค่แนวทาง เดี๋ยวรอเลขสั่งล็อกล่างเนาะ ว่ามาเมื่อใดแม่เพี้ยนจะรีบลงให้เด้อค่ะเนาะ นี่ค่ะ คลิปนี้แม่เพ่นก็จะขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ